ปลาทูของแท้เลยครับผมนี่ ของแท้ต้องมีสองโตนะครับเด้อ <laughs> สามโตบ่แม่นนะครับ ของปลอม ครับผม ทักทายเพื่อนๆครับ สวัสดีงามๆยามเช้าๆครับผม ก็มาเจอกับช่อง Street Food on Tour แล้วนะครับ วันนี้ก็ฝนไม่ตกแล้วนะครับ อากาศแจ่มใส แถมเป็นวันพระใหญ่ซะด้วยนะครับผม วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ เพื่อนๆไปทำบุญถวายสังฆทานกันมาหรือยังครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษาเนาะ ส่วนตัวผมเองนั้นก็ได้ไปทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รีบเร่งหน่อยก็เลยไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆครับผม วันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ ตอนแรกเลยตั้งใจไว้จะทำป่นปลานิลนะครับผม ก็ไปตลาด ทีนี้ไปเห็นปลานิลดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่ <laughs> นึกขึ้นได้ เออ วันนี้วันพระใหญ่ ต้องเบนเข็มแล้ว เปลี่ยนเมนูนะครับ เดินไปใส่เห็ดฟางเลย ย่างไปใส่เห็ดฟางเลยครับพี่น้องครับ บ่อยากฆ่าสัตว์เนาะ ก็สิกลายเป็นเมนูนี้ครับผม ตำเห็ดครับผม ตำเห็ดฟางเนาะ นะฮะ ตำเห็ดฟางใส่ปลาทูอันนี้ครับผม อันนี้มันตายแล้วเนาะ เฮาบ่ได้ฆ่ามัน <laughs> บ่เป็นหยัง <laughs> แม่นอยู่เป็นห่วงโซ่ของอาหาร แต่ว่าวันพระใหญ่เราละเว้นได้ก็ละเว้นเนาะ ต่างคนต่างหนึ่งชีวิตนะ บริจาคให้กันและกันครับผม ยกเว้น ทีนี้มาเบิ่งส่วนประกอบเฮามีหยังแหน่ครับผม ตัวนี้ก็สิมีเห็ดฟางย่างเรียบร้อย หอมแดงย่าง กระเทียมย่าง พริกบักเผ็ดบ้านเฮานะครับ นี่ แล้วก็พริกแดงจินดา เอาไปย่างไว้เรียบร้อยครับผม แล้วก็ปลาทูครับ ย่างไว้เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็ต้นหอมผักชี บักนาวครับ คันว่าผู้ใดมักส้มมักเปรี้ยวก็บีบเข้าไปจักหน่อย ขาดบ่ได้เลยก็คือตัวนี้ครับผม น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าบ้านเฮาหอมๆครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นปลาทูเนาะ แล้วก็สิมีทอดปลาทูนำครับผม อลังการนะมื้อนี้ครับผม ผักเฮาสิต้มก็มื้อนี้ก็ไปได้ดอกกระเจียวนะครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวแล้วก็บักน้ำเต้าน้อย <laughs> บักโม่น้อยครับผม <laughs> นี่ครับ เอามาต้มเนาะ ต้มกินกับป่นนี่แซ่บเด้อครับผม กินกับอันตำเห็ดก็แซ่บคือกัน นี่ก็บวบหวานครับผม อันนี้ก็จะเป็นลูกกระเจี๊ยบสิต้มนะครับ ละเว้นการฆ่าสัตว์ 1 วันวันนี้เนาะ แล้วก็ผักกาดขาว ก็สิไปต้มคือกันครับผม นี่ครับ ยอดอย่างงามเลยครับผม โอเคครับพี่น้องครับ บัดนี้เฮาก็สิไปตำน้ำพริกเนาะ ตำน้ำพริกแล้วก็ต้มผักทอดปลาทูตามลำดับครับผม ไปกันครับ ครับผมพี่น้องครับผม น้ำเดือดแล้วครับ บัดนี้เฮาก็สิต้มผักเนาะครับเนาะ เอาผักใส่ลงไปเลย เอาผักที่ว่าสุกยากๆลงไปก่อนครับผม ซุมสุกง่ายใส่เทิง บักโม่บักน้ำ ดอกกระเจียว ครับ ต้มลงไป ใส่ตัวนี้ไปเลยครับผม กระเทียมเนาะ กระเทียม หอมแดง ครับ ลงมือตำมัน บักเผ็ดครับผม มื้อนี้จัดชุดใหญ่เลยครับ แล้วก็มาตัวนี้ครับ เห็ดฟางครับผม ย่างแล้วเรียบร้อย ย่างหอมๆเลยครับผม ตำต่อไป ปลาทูย่างครับ ปลาทูปิ้งนะครับผม ใส่ลงไปเลย ครับพี่น้องครับ บัดนี้ก็เฮาก็สิมาปรุงเครื่องจักหน่อยนะครับเนาะ ผมก็สิใส่ตัวนี้ครับ น้ำปลาแดกลงไปประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะครับผม ใส่ลงไปเลย น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งครับผม ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับผม ตัวนี้ครับ ผงชูรสเนาะ ใส่ไปประมาณสัก 1 ช้อนชาครับผม บัดนี้ก็ซอกๆให้เข้ากัน ใส่บักนาวจักหน่อยครับผม บีบเข้าไปเลย บ่ต้องใส่หลายเนาะ มันสิส้มโพด บัดนี้ก็สิใส่ตัวนี้ครับ ต้นหอมครับผม ใส่ลงไปหลายๆเลยครับ อันนี้ก็สิเอาไว้โรยหน้ายามเฮาจัดใส่จานเนาะ โอเคครับพี่น้องครับ ได้แล้วครับ บัดนี้เฮาสิตักใส่ถ้วยไปจัดแต่งให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ไปกันครับผม ใส่ลงไปเลย ครับผมพี่น้องครับผม เพื่อความรวดเร็วทันใจเนาะ ทอดไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ได้แล้วครับ ปลาทูเฮานะครับผม ปลาทูของแท้เลยครับผมนี่ ของแท้ต้องมีสองโตนะครับเด้อ <laughs> สามโตบ่แม่นนะครับ ของปลอม ปลาที่พุ้นนะ โอเคครับผม ปิดแก๊ส ตักออก จัดแต่งใส่จานครับพี่น้องครับ ไปกันครับ ครับผมพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูมื้อนี้เนาะ มื้อวันพระใหญ่ครับผม รู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจอยู่เด้ครับผม บ่ได้ฆ่าสัตว์ <laughs> เป็นเมนูตำแจ่วเห็ดฟางครับผม ตำเห็ดฟางเนาะ นะครับ ยกให้เบิ่งใกล้ๆ เลย แล้วก็มีทอดปลาทูสองโตครับผม แล้วก็มีต้มผักหลายอย่างครับผม ที่ว่าแนะนำไปแล้วเนาะ ข้าวเหนียวนี่ครับ นึ่งไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เตรียมโตแล้วครับผม ผมว่าสิกินโชว์หลายเทื่อแล้ว ผมบ่ได้อาบน้ำครับผม <laughs> งานหลายครับผม ช่วงนี้ก็ตอบคอมเมนต์ เมื่อคืนตอบฮอดตี 4 ครึ่ง เพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะครับ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเนาะ ช่อง Street Food on Tour นะครับผม ถ้ายังไงถ้าช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ ตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผม เพื่อเราจะได้เป็นเพื่อนกันไปนานๆ นะครับผม โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ขออำพาจากลาไปก่อนนะครับ ถืกบ่ บ่ถืกบ่ <laughs> อำพาลาจากไปก่อนจังซี่เนาะ จังถืกเนาะ <laughs> โอ้ย จะเป็นไปทั่วทีปทั่วแดน ไปพ้อกันเมนูหน้าครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีงามๆ ครับผม รักษาสุขภาพแหน่เด้อครับผม เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหลายๆ นะครับ หน้าตาจะได้แจ่มใสเนาะ สวัสดีงามๆ อีกเทื่อนึงครับ ไปแท้ละ ไปอีหลีละ